ครับ เปิดราคางัวสาวใกล้ผสมครับผม ประจำวันที่ 17 เมษายนครับ 2568 ครับผม ตัวหน้าพี่น้องเป็นสาวอายุ 16 เดือนเด้อครับ สีมุมบักตาลครับผม ดำแดงครับผม อายุ 16 เดือนครับ ท้าย 143 บวกลบครับ วัดเรียบร้อยครับผม หนังหนาแข้งขาใหญ่ครับ อายุ 16 เดือนครับผม หนังหนาๆ ลำตัวยาวๆ ครับ แข้งขาใหญ่ๆ ครับ เปิดราคาไว้ 16,700 ครับผม ส่งฟรีให้ 200 กิโลคือเก่าครับ งัวอยู่ตระการพืชผลบ้านดอนงัวครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ เบอร์โทรศัพท์ 0902345329 ครับ มักถืกใจโทรมาพูดมาคุยกันได้ครับ ไผหาแม่บอกแม่พันธุ์สีนี่ครับผม ดำแดงครับ มุมบักตาลครับผม หนังหนาๆ แข้งขาใหญ่ๆ ครับ งัวดีบ่มีตำหนิครับ ประกันตำหนิ ประกันฮู้ ประกันเชื่องให้นำครับผม 16,700 ครับ ส่งฟรีให้ 200 กิโลครับผม ไปเลี้ยงอีกบ่โดนก็ได้ทับได้ผสมแล้วครับ มักโครงสร้างเพิ่นครับ ไปหาสีแบบนี้อยู่ครับ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับผม งัวเชื่องดีเลี้ยงง่ายครับ จับบายได้เบิดครับผม หน้าตาสวยครับ นี่ครับ หนังหนาสีแดงดำเกลี้ยงดีครับ แข้งขาใหญ่ มักสนใจโทรมาครับ 0902345329 ครับ ใกล้ไกลส่งให้ได้ส่งให้ครับผม ไปหาแม่บอกแม่พันธุ์สีลักษณะแบบนี้อยู่ครับผม